System curtailed. System back online.
Holy shit. You did it. You reached the top. That's incredible. Come back to Haven, Agent. You deserve a break. I kinda can't believe you finished that. I know I don't have the stamina for that kind of ordeal.
มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork ในต้นเกมเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม Division 2 ตอนนี้ปืนพกที่มีชื่อว่า Tempest ก็มาเรียบร้อยนะครับ เป็นปืน Exotic ตัวใหม่ จริงๆ แล้วตัวนี้เขาจะให้นู่นแหละครับท้ายๆซีซั่นนะครับ เข้าด่าน Master แล้วก็ให้แต่บังเอิญว่าอยู่ๆก็เป็นบั๊กในด่านเนาะด่านที่มีชื่อว่า Potomac Event Center แต่ไม่เป็นไรครับณวันนี้ 23 กันยาเป็นต้นไป เพื่อนๆมาขึ้นตึก Summit ครับ ตึก100ชั้น โดยมีเงื่อนไขว่า เพื่อนๆจะต้องขึ้นไปที่ชั้น100สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ถึงชั้น100เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีให้ดูครับว่าต้องทำอย่างไรนะทีนี้เพื่อนๆคนไหนถึงชั้น100เสร็จแล้วก็ไป ทีนี้เรามาดูการเตรียมตัวของเราสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับบิวที่ผมใช้จัดการเขาเมื่อสักครู่นะครับ เปิด Inventory ขึ้นมาผมจะใช้ Survival Risk นะครับ ที่เหตุผลใช้ตัวนี้ก็คือจะได้ Protect from Elite แล้วก็จะได้ลูกระเบิดไฟตัวนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปาออกไปนะครับ ก็จะเกิดเพลิง ซึ่ง Hunter ที่เราจะเจอนั้นเขาจะกลัวในส่วนของ Status Effect มากๆ ตัวนี้ก็ใช้หรือเพื่อนๆจะใช้โฟมก็ได้ แต่ก็อย่าลืมไฮชุบของตัวเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ห้ามเลย ก็คือจะเป็นพวกโดรน skill ที่ทำ damage เสียส่วนใหญ่นะครับ ป้อมปืน เพราะว่า Hunter เขาสามารถที่จะแฮกระบบเราได้ ปล่อยโดรนขึ้นไปบนหัวเราอยู่ๆเขาแฮกปั๊บโดรนมายิง หรือว่า Seeker Mine ไฟพวกนี้ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงที่จะติดตั้งไปนะ ทีนี้ก็อย่าลืมให้ชุบตัวเอง หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ Pulse Jam ก็ได้ สำหรับจำนวน Hunter ก็จะมีมากกว่าจำนวนผู้เล่นบวก1เนาะ หรือเพื่อนๆจะใช้ Chain Launcher ที่เป็นโฟมเอาไว้จับเขาก็ได้ แต่จังหวะที่จะใช้ได้ก็คือในช่วงที่เขาไม่แจมเราเท่านั้นนะ สำหรับชุดนี้ก็จะมีแรงโม่ผมใช้ LMG Blue Screen นะครับคู่ขวัญของผมนะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับกันดู ผมจะข้ามๆไป พอให้ดูเป็นแนวทางแล้วแต่บิวของเพื่อนๆนะ แต่แนะนำก็ทนทานสักนิดหนึ่ง ส่วน Global Modifier นะครับ ผมก็จะใช้ mod ที่มีชื่อว่า Sanitation เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากด Active ใช้งานนะครับ ก็จะเกิดควันขึ้นมาแล้วก็เป็นไฟไหม้ ก็จะได้ติดสถานะไปที่ Hunter สักหน่อย ก็จะมีป้องกันระเบิดนะครับ จริงๆตัวหลายๆตัวก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ก็ติดๆไปก่อนดีกว่าไม่ใช้งานนะ ทีนี้พอเรามาถึงชั้น100นะครับ ผมจะไปทางซ้าย ก่อนไปก็เคลียร์ถังระเบิดสักหน่อย เราก็จะปาระเบิดออกไปครับ เป็นระเบิดไฟ ไอตัวนี้ผมกลับมาเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นการฟาร์มของผม อยากรู้ว่าปืนจะตกอีกสักครั้งไหม ดูดิเขาเริ่มปล่อยโดรนแล้ว บอกได้คำเดียวครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ hunter ปล่อยโดรนเราต้องรีบเคลียร์ให้ทันนะ เคลียร์ไม่ทันสภาพจะเป็นอย่างนี้ แรงเอามากๆครับ ขนาดตัวเองไม่ได้พกมานะ จบ จะลองรีบฮิวครับเขามาแล้ว จังหวะนี้ skill พอใช้งานได้ครับ ผมก็จะกด Sanitation Global Modifier Active เข้าไป เขาเริ่มไหม้ครับ โยน decoy ไปเขาก็ไม่สนใจเรา เป็นตัวนี้สิ เดินเข้ามาดื้อๆเลยเอ้ยตุ้มโห เจอขวานจามเข้าไป ถอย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  อีกตัวปลา โอ้โห ดุดุครับดุ ยิ่งเฉพาะเราเล่น heroic ด้วย ผมก็จะใช้ระเบิดปลาเข้าไปครับทำให้ระเบิดดักทางเขาไว้ก่อน เขาจะไม่ได้ขึ้นมานะ หวังว่าเขาคงไม่อ้อมมา ถ้าหากว่าในช่วงนี้มีจังหวะนะครับ ก็ skill ใช้ได้ก็ใช้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดู damage ของตัวเองนะครับ อย่าไปซดหรือว่าบวก ค่อยๆดูนะครับว่า damage เราพอทำได้ไหมเลือดเขาลงพอไหม ถ้าหากเลือดไม่ลงก็ค่อยๆ หยอดไปทีละนิดทีละหน่อยไปนะ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง พยายามอยู่ใน cover ไว้ เขากำลังจะขึ้นครับ เวลาเขาขึ้นนี่เขาเข้าจริงๆนะ วิ่งใส่เราจริงๆ damage ผมตอนนี้นะครับ ไม่ได้ติด status ใดๆ อยู่ที่ประมาณ 500,000 เองกิเลกิเล พยายามเข้า cover โชคดีครับจังหวะนี้ เรียบร้อย ผมก็มาฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อตกจะได้ชิ้นที่2แต่ก็ไม่ได้ไป
Holy shit.
ไม่เป็นไร
You did it. You reached the top. That's incredible.
เมื่อเราเล่นจบเนาะโดยปกติกลับมาโอ้ยชั้นหนึ่ง ก็ต้องไต่เต้าขึ้นไปใหม่เนาะ ว่าแย่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการ matchmake ก็ได้ครับ เปิดเมนูขึ้นมาครับ เข้าไปในส่วนของ matchmake แล้วก็เลือก The Summit แล้วก็กดเสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือกระดับความยากก็สุ่มกันดูนะครับ ถ้าเจอเพื่อนๆที่เขาอยู่ชั้นที่สูงหน่อย เราก็เข้าไปสู้รบตบมือสักนิดหนึ่งหรือว่าตายก็ได้ครับ เราก็จะได้ mark ชั้นนั้น ถ้าหากเป็นชั้น100ก็ดีครับ จะได้ช่วยๆกัน แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเลยนะ ผมมี Account อีกตัวหนึ่งหรือว่าตัวนี้ผมแซงว่าเป็นเพื่อนนะ ผมมีเพื่อนที่ชั้น100นี่เป็นอีกหนึ่งใน Account นะ ที่มีชั้น100ผมก็จะเก็บไว้เผื่อน้องๆคนไหนอยากเล่น ผมก็ใช้ตัวละครตัวนี้แล้วครับ ให้น้องๆมาจอย แล้วตัวนี้ผมก็ออกไป ก็ลองดูนะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสำหรับปืนนี้ในบูปินยังไม่มีนะ เพื่อนๆได้ค่าไหนมาก็จะเป็นประมาณนั้นได้อย่างเก่งก็ได้แค่ Optimize ยังไม่สามารถ Recalibrate ใดๆทั้งสิ้น หรือว่าจะ craft ปืนใหม่ได้ ก็คงต้องรอกันสักนิดหนึ่งท้ายซีซั่นหรือไม่งั้นก็ต้องแวะเวียนขึ้นตึก100ชั้น แล้วลองดูซิว่าจะตกสักใหม่ไหม
Sorry I'm out of supplies, but you're welcome.
เอาล่ะทีนี้เรามาดูบิวกันนะครับ บิวแบบเร็วๆกันก่อน ผมก็จะใช้สาย Survivalist นะครับ สายไหนเพื่อนๆก็ได้ครับ จะเป็น Gunner ก็ได้ ที่สำคัญก็จะเป็นปืนครับ Tempest ตัวนี้นะครับ Total Damage ก็สวยครับ RPM ก็ยิ่งสวยครับ Magazine เป็น 30 แน่ใช้ได้ ที่ผมได้ก็มี Accuracy นี่ครับไม่สวยเลย แต่ Talent ของเขาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่โล่ของเราแตกนะครับ เราสามารถยิง damage เพิ่มเติมได้อีก 25% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนกระเป๋าผมใช้ Momento ประมาณนี้เพื่อต้องการยิงศัตรูกำจัดศัตรูได้แล้วก็เข้าไปเก็บ trophy ก็จะได้ Weapon Damage Bonus Armor มาตามจำนวน core ซึ่งตัวนี้ผมมี core สีฟ้าอยู่ 3 คอแดงอยู่ 4 คอเหลืองอีก 1 เนาะส่วนถุงมือผมใช้ Eminate นะครับ Armament ซึ่ง 1 ชิ้นผมจะได้ Weapon Damage เพิ่มขึ้นมา 5 ขี้เหร่ครับ แล้วก็ 2 ชิ้นจะเป็น Increase Threat นะครับ ก็คือให้ศัตรูมาสนใจเรา อุ้ย 100%เลย แต่ที่สำคัญ 3 ชิ้นก็คือได้อาวุธปืนพกของเราแรงขึ้น 60% แต่ผมจะใส่คู่กับหัวเข่านะครับ นี่เขาจะลด Threat ลงมาอีก 50% เบ็ดเสร็จก็คือศัตรูจะสนใจเราอยู่ที่ 50% แล้วก็ใส่ 2 ปืน อันนี้เป็นแค่ template นะครับ เบื้องต้นเบื้องต้นอยากลองอยากลอง ส่วนเสื้อผมก็ใช้ในส่วนของ PS นะครับ ได้ 10% Armor on Kill แล้วก็จะมี Intimidate ที่เป็น Talent นะครับ เราก็เก็บ Trophy คือเราได้โบนัสพิเศษ จะทำให้เรายิงแรงขึ้นในระยะ 10 เมตร ส่วนหน้ากากผมจะใช้พันดังนะครับ จะทำให้ Pistol หรือปืนพกของเรายิงแรงขึ้น 20%ส่วน Headshot ได้ มา
Try making leather. Can't be that hard.
20% นะ นี่ก็คือโดยรวม ส่วน Global Modifier ผมยังคงใช้ Sanitation แล้วก็ Stepping Stone Better Up แล้วก็ Rubber Tear ในการยิงโล่ ยิงโล่กันระเบิด แล้วก็ยิงหัว ผมได้ 44%สำหรับ Crit Chance ส่วน Crit Damage ได้ 159 นี่คือโดยรวมนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองดู แต่มีข้อสังเกตเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับบิวนี้ก่อนที่เพื่อนจะทำหรือจะอะไรก็ตาม มาเช็คในสายความชำนาญที่ตัวเองเลือกก่อนเนาะแล้วก็ใส่ปลดล็อก Pistol นะครับ ปืนพกอย่าลืม เพราะว่าถ้าปืนพกไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ขาด damage เพิ่มเติมมาตั้ง 15%นะก็อย่าลืมแล้วกันนะ เวลาดูบิวประมาณนี้ เอาละทีนี้ก็ไปลองดูgameplay กันนะครับสำหรับ Lincoln Memorial ดูกันยาวๆไปเลยเนาะประมาณนี้ดูซิว่าใช้งานเป็นอย่างไร ปืนพกนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าจากที่ผมลองเล่นดูเนาะปืนก็แรงอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็น auto พอยิงเสร็จหมดแม็ก ต้อง reload เสียจังหวะตรงนี้นิดนึงสำหรับศัตรูที่เป็นหัวแดงนะครับ ก็แม็กหนึ่งก็พอๆครับ ส่วนสีม่วงก็ได้ แต่ส่วนสีเขียวนี่สิ ต้องแม็กกว่า สงสัยต้องปรับความแรงเพิ่มเติมเข้าไปแล้วแหละนะ การใช้งานก็จะประมาณนี้ แต่ถามว่าเร็วไหม ก็ไม่ได้เร็วนะ ถามเร็วไม่เร็วก็ดูจากนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลังอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีอีเวนต์ของเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 คน จะมีอยู่ทั้งหมด 3 กิจกรรมนะครับ ก็จะมี Nothing But Skill 1 คน DJ Trigger แล้วก็ Logo 3 คนนี้เขาก็จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบทำวิดีโอเกี่ยวกับ Division เนาะ ก็จะมีชุด cosmetic ของเขาครับ กิจกรรมของเขาก็จะมีเข้าด่านลิงคอนเข้าด่าน American History Museum แล้วก็เข้าด่านไหนก็ได้ รวมกันให้ครบ 3 ภารกิจก็จะเป็นของ Nothing But Skill นี่แม่คนไทยเราก็น่าจะมีสักคนเนาะเป็นช่อง Playhard Smartwork ก็ดีนะ ได้ cosmetic ได้ชุดมาให้เพื่อนๆดูก็คงจะดีนะ อ่ะ ทีนี้ก็ดูชุดกันไป ลองเล่นกันดูว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับด่านนี้เนาะ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Serious trauma detected.
All clear. I repeat, the compound is all clear.
No, that can't be all of them. Check the interior while I get Henry's people to maintain the perimeter. Damn it. The True Sons have turned the memorial into a base. There's an area beneath you with increased security. Isaac can't access data on this location. Stay alert. I don't know what you're walking into.
Did I just see something? Moving in!
I found one!
Take these Leave that fat
Have some of this.
According to the schematics Isaac pulled upstairs, we can lock that tunnel door from their control center. That should keep them from being able to transport those mortars loaded with HQ.
Come on, Agent! Finish that agent.
That should keep them from getting more of those mortars.
You think closing the tunnel was smart? Fuck you! You locked yourself in. Can't get this off!
In here! Fire!
Good work. Go on and head back up. The team from the campus has taken position inside the memorial.
If you hadn't stopped them, I know they would have used those weapons on us, and we would have ended up like Castle. I can't tell you how relieved I am to have you on our side. Thank you.
Today, we dealt a great blow to the True Sons infrastructure. We confiscated a massive cache of chemical weapons and eliminated their stronghold near the campus. You should be proud. You saved a lot of lives today.